สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องอังเคิลเต่าพิมพ์ YouTube ช่องอังเคิลเต่าภาษาอังกฤษนะครับ ก็รายงานผลสุขภาพนะครับ เบาหวานนะครับเบาหวานนะครับ ก็ ผมทานอาหารเสริมนะครับ วี อาร์ โฟร์ ของบริษัทโปรเทนมาเป็นกระชายดำนะกระชายดำ นะครับทานมา หนึ่งเดือนกับ สิบ สิบห้าวันนะครับ ก็ทาน ยาโรงพยาบาลปกตินะครับ อาหารการกินก็ ระมัดระวังนะครับไอ้ วี อาร์ โฟร์ นี่เป็นอาหารเสริมนะครับ ก็วันนี้ น้ำตาลนะ เจาะได้ร้อยสิบ ร้อยสิบนะไม่เกินร้อยยี่สิบนะก็อยู่ในเกณฑ์นะครับ แต่ก็ต้อง เรียนว่ามันก็ต้องมีวินัยในการรับประทานนะครับ ของหวาน จัดๆก็ต้องงดนะครับ ผลไม้ก็ทานได้พวกฝรั่งฝรั่ง ฝรั่งแอปเปิลเขียวนะครับ เราอย่าคิดว่ามีอาหารเสริมแล้วก็ทานของหวานตะพื้ตะพือมันก็ไม่ได้นะครับ ถ้าท่านกลัวจะเป็นไตนะครับดูแลสุขภาพนะครับ ตัวนี้ก็ช่วย ควบคุมได้ง่ายขึ้นนะครับทาน วี อาร์ โฟร์ เสริมไปนะครับ สุขภาพอื่นๆก็จะดีตามมานะครับ ยืดอายุยืดระยะที่จะต้องฟอกไตให้นานขึ้นนะครับจะได้ไม่เป็นภาระลูกหลานนะครับ ฝากคลิปนะฮะจากช่องอังเคิลเต่าภาษาอังกฤษนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ